แม้กระทั่งผู้สนใจจะมาขอนัดหมายเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ดูดวงวันนี้ไม่ดูแล้วนี่แหละคือเหตุผลที่ลูกดวงพากันไปสู่การเสียเงินเยอะ เขาบอกว่าได้เลย3วัน7วันโอนตังเลยโอนเลยครับแล้วสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยที่ตัวเองทุกข์ใจมากเลย หมอดูก็ให้คำแนะนำเหมือนเดิมว่าให้ทำทุกอย่างที่แนะนำให้ครบถ้วนและก็ให้ทำมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งทุกข์ใจยิ่งทำมากขึ้นไปส่อง Facebook แล้วก็ทุกข์ใจพอสามีกลับมาก็คุยกับสามีซ้ำๆเรื่องเดิมเมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะตัดไม่มีทางสำเร็จครับกับเราน้ำหนักขึ้นมา20กิโลเงี้ยลดน้ำหนักเลยได้ไหมไม่ได้ตัวเองก็ไปนั่งส่องไปนั่งสืบไปนั่งไปเล้าหรือเขาไม่มีทางกลับหรอกครับ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นต้นเหตุก็ได้นะก่อนหน้านั้นเราอาจจะเป็นคนแบบนี้มาก่อนก็ได้ เราอาจจะมีนิสัยเอาแต่ใจก็ได้เราอาจจะเป็นคนที่ เจอหน้ากันก็แวดใส่กันก็ได้เพราะเราเห็นว่าเขาเป็นของตายวันนี้เขาไม่ตายแล้วตอนนี้เราจะตายแล้วเราต้องค่อยๆต้องใจเย็นๆต้องค่อยๆแก้ปรับทุกอย่างไปครับ ลูกดวงทุกคนเลยครับแม้กระทั่งผู้สนใจจะมาขอนัดหมายเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ดูดวงวันนี้ไม่ดูแล้ว รอไม่ได้ละอันนี้แหละคือเหตุผลที่ลูกดวงพากันไปสู่การเสียเงินเยอะ เขาบอกว่าได้เลย3วัน7วันโอนตังเลยโอนเลยครับแล้วสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย เสียทั้งเงินเสียทั้งรู้เสียทั้งความรักด้วย ค่อยๆทำไปครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ